เจ้าเนาะ
เออ ป๊าดผัก กินก้อยแล้ว
ลงอันชุมชนหนองแวงบ่นิ่ม เห็นปะ
ชุมชนบ้านแวง
เออชุมชนบ้านแวง หลวงปู่นาคกันล่ะเห็นบ่เห็นบ่
แซ่บ ก้อย ป๊าดแม่ แซ่บเนาะผู้ใดเฮ็ดนี่
ก็จังว่าไอ้แดงที่แม่ไปเว้ากันกับไอ้นกไอ้นกคันว่า ไอ้นกคันว่าน่ะโอ้ยอันนี้เฮ็ดเบิดแล้วมันนะบ่เดี๋ยวมื้อหน้าสิทดลองฝีมือนกมันโบราณกับวัยรุ่นมันบ่คือกันแม่ว่าจั่งซี้ป้าโธ่ป้าโธ่ถ้ามากินฝีมือกันก่อนบัดนั้นนกอีดาวเนี่ย
จ้ะ
คือเราไปซื้อ นั่นเราไป
คือหยัง
ทนายเขียนมาบุกมาแล้ว
เออ
ของไอ้ใหญ่
ผู้ใด
ทนายบุกมาแล้วว่า บุกมาว่าใบทีต้องเอามาคืนให้ยายๆคันทนายส่งข้อความมาแล้วเราไปถ่ายให้เพิ่นอ่านด้วย
เนี่ย อืม เดี๋ยวนะ ไปพี่น้องเบิ่งกัน อืม แซ่บหลาย แซ่บแล้วจ้ะ
ชนะแล้ว ดูเด็ก บังคับเลยค่ะว่า
เออ
เจ้าครอบครองทำมาหากินนี่เป็น10 ปีเงินที่หยังมันกระตุกกันแพงแล้วก็ว่าต้องเอาบัตรโฉนดคืนมาให้
แม่น อืม
มันว่า โปรดให้ศาลรับพิจารณา
แม่นอยู่ทนายทางนี้เขียนไปแต่ว่าศาลเพิ่นสิว่าจั่งใดผู้พิพากษาเพิ่นสิว่าจั่งใด มันก็ต้องฟังความทางนั้นอันนี้คือคำทนายเขาอ้างไป
เออจังว่าเหรอ
ที่เขาอ่านมาให้ส่งนี่แต่ว่า คำที่ทนายเขาสู้ในประเด็นนี้แต่ว่าทนายถ้าพุ่นเขาสิแก้ต่างจั่งใด มันบ่จบ
เพราะว่าจะได้จังไดก็แม่นนั่นนะ
ทนายทางนี้บอก
ขัดก็บ่ได้เด้ไปขัดก็บ่ได้ก็เออ
ทนายทางนี้ ให้ขึ้นไปนอกสามแต่ว่าทั้งนายทั้งพุ่นเขาสิเอาเหตุผลหยังมาสู้
ที่จ้ะ
เสยเสยเสยรวดบ่ต้องไปเว้า
แต่ศาลเขาสิ
มันบ่จบง่ายๆหรอ
ทั้งนั้นเขาว่าแล้วทนายทั้งนั้นบ่คืน อ้างพยาน
แม่นย่างโลดพ่อ เขือจ้ะ ทุกใครไปแล้วบ่ โอ้ญี่ปุ่น
ประตูนี่ของเราก็เสียนเนี่ยบอกของเรา
เสียแล้ว
ก็เสียงมึงเป้าเว้ยนังก็เสียเนาะ
อ๋อหอออกเขตก็จบนะ แล้วไป
ยังก็
แล้วไปฟังหลายแมวเธอเดี๋ยวมันมีเกณฑ์เขาอยู่เนาะพ่อ
มันก็มีเกียนอยู่ทั้งจีนแต่
เกณฑ์พิจารณา
การมัน
ที่นิ่มส่งให้แม่แม่ไปอ่านมันชัดเจน
กินอยู่ เพราะว่า
คะแนนเขาระบุมาเลยป่ะพี่ปิ๊กเป็นครู4 ปีก็ได้4 คะแนนอย่างเงี้ย
จีเนี่ยก็หมายถึงเกม การประเมินเนี่ยถ้าตรงเรื่องงานไปปั๊บ จังหวัดก็จะสิแต่งตั้งมาเด้สามคน
คณะ ขึ้นอยู่คณะกรรมการถ้าพูดเขาประเมิน
มา ประเมิน ถ้าหาประเมินสูงไปโรงเรียนเนี่ยก็คือเขาไปสูง
ให้เขาสูงนี่
ถามแม่คอสสาม หันเจ้าของประเมินเจ้าของหน่อย
กับมันมีแม่เข้าใจคำว่ามีเกณฑ์บ่
ของเขาก็ได้หน่อย เออมีเกณฑ์นั่นล่ะ
เข้าใจคำว่าเกณฑ์บ่สมมุติพี่ปิ๊กบ่ได้สมมุติล่ะพี่อย่างคะแนน
อืม อืม
สิกลับมาคันพี่ปิ๊กมีคู่แข่งคนนั้นเฮ็ดงานมา8 ปีเขาก็ได้8 คะแนน
ถ้ามีคู่แข่ง
อืม
อืม
เขาต้อง
หมายถึงมันได้เต็มแล้วน่ะนะ
ให้คณะกรรมการ ประเมินเขาคะแนนสูง ประเมินคะแนนของเขาไว้สูงไว้เกิด
คะแนนเขาเป็นคน ลงเองเด้อพ่อแล้วเขาก็จะไปเบิ่งจากเอกสารเฮาว่า
อืม
มาตรฐานที่หนึ่งคุณถึงบ่มีจักอันขีดขีดขีดเขาเบิ่งคุณเด้แม่
เออ
คณะ
อืม
นี่มาเนี่ย
กรรมการ
แม่น
อันย้าย